ตุนมากพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่าสวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง costume นะครับ costume เนี่ยจริงๆอ่ะมีการถามมาสักพักแล้วนะครับว่าแต่ละ costume เนี่ยมันควร off อะไรบ้างนะครับซึ่งตอนแรกๆที่ไม่ทำเนี่ยมันเป็นเพราะว่า มันจะไม่มีพวกใบ off ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็พวก craft อะไรก็ยังหายากอยู่ตอนนี้เนี่ย ทางเกมปล่อยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผม costume เนี่ยนะครับในเกมเนี้ยณปัจจุบันตัวนี้มันแบ่งเป็นทั้งหมด3อันนะครับจะเป็น costume ใส่ตัวปกตินะครับจะเป็น costume มอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็จะเป็น costume ปีกซึ่งแต่ละอัน off แตกต่างกันมากนะครับแอดอธิบายอย่างนี้ก่อนทุกคนด้วยความที่ณตอนนี้ณ patch ที่เล่นณปัจจุบันเนี่ยมันไม่มี craft master เพราะฉะนั้นตัวของ costume ที่เป็นตัวของ costume ปกติหรือว่าเป็น costume ชุดเนี่ยนะครับมันเลยล็อกที่จะต้องเป็น max rate เท่านั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นสูตรหนึ่งนั่นก็คือสูตรของที่เราจะเล่นเป็นmax MM นะครับ แอดถึงได้บอกว่า ถ้าแอดจะทำคลิป costume เนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่ มือใหม่ละนะครับมันจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจในสิ่งที่แอดพูดนะเพราะฉะนั้น จะไม่อธิบายนะเพราะถ้าเกิดว่าแอดย้อนกลับไปอธิบายว่ามันเป็นสูตรอะไรเนี่ย มันจะช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคุยกันตรงๆเลยนะครับก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่เล่น Max MM ที่เสื้อและมือนะครับเป็นอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็น off อย่างเงี้ย costume เนี่ยมันจะล็อกไว้ที่ Max 3นะครับเหตุผลก็คือมันจะทำ Max 75 ได้เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำอย่างนี้มันทำ Max 75 ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น costume นะครับประเภทเดียวเลยที่เราจะเล่นนั่นก็คือตัวของ costume Max 3 รูนะครับเดี๋ยวจะพาไปให้ดูไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่า จะพยายามหาแล้วกัน นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ แต่มันจะขาดอีกหนึ่งรู อันนี้แพงไม่ต้องไปซื้อนะครับ เนี่ย มันจะขาดอีกหนึ่งรูนะครับ มันจะเป็น costume max 3รู ในกรณีที่คุณเล่น max MM ถามว่าเล่นอย่างนี้มันดียังไง เล่นอย่างนี้ได้ damage สูงที่สุดครับ คุยกันตรงเลยนะครับ เล่นอย่างนี้ได้ damage สูงที่สุด แล้วทีนี้เล่นให้ถูกลงมาเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ นั่นก็คือการที่คุณย้าย max 3ตรงเนี้ยไปไว้ในชุดแทน แต่ชุดของคุณจะขาดสิ่งที่เรียกว่า amp ไป นะครับ แน่นอนว่ามันจะเบากว่าแต่มันก็จะถูกกว่ามากเช่นกันครับ เพราะว่าตัวของชุดเนี่ยมันถือ max 7ถูกไหมทุกคน มันลด ต้นทุนลงไปเยอะนะพอถือ max 7เนี่ยนะครับ ทีเนี้ยตัวของ costume เนี่ยเราก็จะไปเสริมส่วนที่ขาดนั่นก็คือตัวของ damage นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเล่นอะไรได้มั่ง แน่นอนครับ penetration ดีที่สุด แอดไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม penetration มันถึงถูก นะฮะทั้งที่มันแรงที่สุดด้วยซ้ำนะครับในบรรดา off costume ทั้งหมดนะครับ แต่คุณดูดิ OM มันแพงนะครับ ถามว่าเอ้า มันต่างกันยังไงว่าไอ้สองค่านี้เนี่ย OM เนี่ยนะครับพอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยค่าพลังคุณได้สูงจริงนะครับ เพราะอะไรครับมันเพิ่ม 2 อย่างไง มันเพิ่มทั้งเวทมันเพิ่มทั้งกายภาพ แต่กลับกันครับตัวของ penetration เนี่ยมันเพิ่มแค่ตัวของ penetration นะครับ แต่ประเด็นก็คือ EPN เนี่ยนะครับมันทำงานทั้งสองสายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเวท แล้วทีนี้อะไรส่งผลสูงกว่า แน่นอนมันต้องไปเจาะเกราะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า monster หรือว่าคู่ต่อสู้มีค่าป้องกันเยอะๆ เจาะเกราะมันก็ต้องดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เจาะเกราะคุณยังน้อยอ่ะตอนนี้ยังไม่ถึง 800 1,000เนี่ยยังไงเจาะเกราะมันก็ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณถือ max 7สามารถถือ costume penetration แรงกว่านะครับ ประมาณนั้น ส่วน costume all amp นี่ถือได้ไหมถือได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันแพงกว่า costume penetration เนี่ยแอด เชียร์ว่าถือ pene ไปเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมีไล่ระดับลงมาครับ อย่างพวกAttack 3รูอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือ costume ประมาณเริ่มต้นทุกคน เริ่มต้นแบบงบไม่ค่อยมีงบน้อยมากๆเนี่ย4,000 ฟอสเนี่ยทุกคนมันสามารถใช้ได้ นะครับมันสามารถใช้ได้ อันนี้คือ costume เริ่มต้นนะ ใครเป็นกายภาพก็ใส่ Attack ธรรมดานะ ใครเป็นเวทก็ใส่ Magic Attack ประมาณนี้นี่คือ costume เริ่มต้น ส่วน costume ที่เริ่มแพงขึ้นมาก็จะติดพวก amp กับ Critical Damage นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือ cri แต่ไม่เอาเลือดนะ ไม่เอาเลือดนะ คือ costume ฝั่งป้องกันอ่ะมันทำได้ทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณจะทำ costume ฝั่งป้องกันนะครับ มันจะมีสถานะหนึ่งนะครับที่เราค่อนข้างที่จะใช้นะครับนั่นก็คือตัวของ Resist นะครับนี่ Resist Critical Rate 3%นะครับ มันกัน rate 3เปอร์นะครับ costume นี้เป็น costume สลับใส่ตอนป้องกันเวลาคุณโดนกระทืบใน Nation War หรือว่าใน PVP นะครับ costume นี้ได้ใช้แน่นอนครับ แต่มือก็ต้องไวนิดนึงนะครับ คุณก็ต้องเปิดกระเป๋ามาก็สลับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้เสร็จก่อนที่คุณจะตาย นะ เพราะว่ามันจะช่วยลด damage ได้เยอะมากนะครับผม นี่ก็จะเป็นเรื่องของ costume ทั้งหมด ทีนี้นะครับ เรามาที่ craft ก่อนนะครับ craft ของ costume หรือว่าการทำนามสกุลนะครับ เราจะต้องมาที่ตัวของ costume Epic Composer นะครับ costume Epic Composer เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นเอา damage นะครับ ถ้าเกิดว่าเอา damage แน่นอน penetration ดีสุด pene ดีที่สุด ถ้าคุณเอา damage นะครับ แน่นอนครับรองลงมา มันคือ critical damage ครับ อันนี้ให้สูงเหมือนกันนะครับ แต่ก็แพ้ pene แหละทุกคน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พวก pene critical damage amp มันจะไม่ค่อยต่างกันว่าในช่วงของ late game เวลาที่คุณมี stat สูงแล้ว แต่แน่นอนครับ เกมอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกไหม monster เก่งขึ้นไปเรื่อยๆ แสดงว่ามันมีเกราะขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น pene ครับ น่าจะส่งผลสูงที่สุดแล้วนะครับ ต่อมาอันดับ 2 ครับ ให้ตัวของ critical damage ครับ แล้วก็อันดับที่3นะครับ ให้ตัวของ all amp นะครับ มันเป็น all amp ทุกคน มันจะไม่เหมือนในรูครับถ้าเกิดว่าคุณไป off ในรูอ่ะ มันจะต้องแยก มันจะต้องแยกเนาะเป็น amp ดาบหรือเป็น amp เวท ตอนเนี้ย คุณอาจจะหาพวก costume all amp ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าตามปกติแล้วไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า all amp เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกนามสกุลมากกว่า นะครับ อันเนี้ยก็สามารถ off ได้เหมือนกันสำหรับตัวของ costume นะครับ ประมาณนี้ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายป้องกันครับ มันก็ไม่พ้นตัวของ resist critical rate นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหาได้ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนค่าหลบถามว่าอ่ะพี่เป็น meta หลบใน off หลบได้ไหม ไอ้ทำอ่ะมันทำได้เว้ย แต่ costume ของคุณเนี่ยมันต้อง ไปทิศทางเดียวกันอะก็คือในรูมันก็ต้องเป็นอีวา ถ้าเกิดว่าจะทำขนาดนี้นะ ในรูมันก็ต้องเป็นอีวา อันนั้นอะมันจะโคตรหลบเลยนึกออกไหมเออมันจะดูดี นะครับ ถ้าเกิดว่าทำนามสกุลเป็นอีวาชันนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ ต่อไป นะครับ เป็น costume มอเตอร์ไซค์กันก่อน costume มอเตอร์ไซค์เนี่ย อันเนี้ยมันจะเริ่มที่จะ ไม่ flick ต้องบอกว่ามันจะเริ่มที่จะไม่ flick แต่ว่ามันจะมีอยู่อันหนึงที่ค่อนข้างจะแนะนำครับ นั่นก็คือตัวของ Ignore Resist Rate ไม่รู้มีให้ดูไหมนะทุกคน นี่ อันนี้ นะครับ อันนี้เชียร์ที่สุด เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นคนหรือ monster มีสิ่งที่เรียกว่าค่าการ rate เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณมี Ignore Resist Rate นะครับ เพิ่มขึ้นจาก costume 3%นะครับ มันส่งผลทำให้คุณ cri ได้ง่ายขึ้น เกมนี้ damage ที่แรงที่สุดคือ damage critical นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ cri ขึ้นมา โอเคเลยเบานะครับ damage หายไปถึง 5 เท่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะฉะนั้น costume ที่ดีที่สุดก็คือ costume ที่ใส่เป็นตัวของ Ignore Resist Critical Rate นั่นแหละนะครับ ส่วนอ่ะลองลงมานะครับ แบบว่าใครอยากได้ damage ต่อ hit สูงๆนะครับ แบบว่าไปเทียบกัน hit ต่อ hit อ่ะ ถ้าเกิดว่าเทียบกัน hit ต่อ hit อ่ะ อันเนี้ยมันไม่ได้เพิ่ม damage นะครับ มันจะไปเพิ่มเวลาโดยรวมมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณไป เอาแบบว่าผมไม่ค่อยสนเวลาพี่ผมสนฮิตต่อฮิตอะถ้าฮิตต่อฮิตแน่นอนครับ มันก็จะต้องเป็น costume ที่ติดเป็นพวก critical damage แล้วก็เจาะเกราะอยู่แล้วนะครับอ่ะคุณคิดง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะจะเป็นเจาะเกราะ1รูเจาะเกราะ2รูเจาะเกราะ3รูหรือจะเป็นเจาะเกราะ1รูติด critical damage 2รูอะไรเงี้ยได้หมดนะครับแอดแนะนำว่าให้คุณออฟกลางๆเอาไว้ ไม่ค่อยแนะนำแอมเท่าไหร่เพราะว่าแอมเนี่ยเวลาอยู่ในรูมันต้องเลือกสายนะครับจะเป็นสายดาบสายเวทเหตุผลก็คือเวลามันขายมันขายยาก นะครับแค่นั้นเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทำได้นะครับก็เป็นเจาะเกราะเป็น critical damage แค่นี้นะครับส่วนแอมเนี่ยเอาไว้ตัวเลือกท้ายๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของ นามสกุล ทุกคนนามสกุลเนี่ย นะครับตรง มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับนามสกุลที่น่าสนใจจะมีตัว Ignore Resist Amp อันเนี้ยทุกคนมักจะมองข้ามเว้ยแต่ว่ามันดูดีนะIgnore Resist Amp เนี่ย ถ้าเราทำนามสกุลนี้เข้าไปเนี่ยมันดูเผินๆนะมันเอาไว้ใช้ กับตัวของ PVP นะครับซึ่ง อันนี้แอดไม่อยากจะอิง stat อนาคตมากเว้ยแต่ว่าอ่ะแอบไปเห็นแล้วกัน stat อนาคตอ่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่า PVE Resist Amp ก็เลยเดาได้ว่าหรือว่าในอนาคตมันจะมีการ balance ให้ตัวของ monster เนี่ยถูก Ignore Resist Amp ได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับก็ อันนี้จะกลายเป็นนามสกุลที่ดูดีที่สุดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะคุณเอาตอนนี้ก่อนพี่ผมจะใช้ตอนนี้ Critical Damage ครับ ใช้ตอนนี้ Critical Damage ดีสุดครับ แล้วก็แน่นอนครับรองลงมาก็จะเป็นพวก all attack ละแต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำไว้2อย่างเนี่ยคือ Ignore Resist Amp ครับกับตัวของ Critical Damage ส่วนสายป้องกันแน่นอนนะครับเป็น Resist Amp ดีสุดนะครับ Resist Critical Damage ไม่อย่าหาทำ Resist Critical Damage นะครับเอาให้เขาไม่ติดคิดีกว่าบางคน Critical Damage 400-500 นะครับคุณลดยังไงก็ไม่หมดนะครับผมบอกก่อน ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ มอเตอร์ไซค์อ่ะน่าจะลืมพูดไปอย่างหนึ่งสำหรับตัวของ costume มอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นสายป้องกันปะทุกคนนะครับ costume มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอิงไปทางค่าป้องกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยค่าป้องกันของ costume มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็จะหายากนะครับแต่ เรามีนั่นคือตัวของ Def Rate ครับถามว่าเอ้ย Def Rate มาดีขนาดนั้นเลยเหรอ meta เป็น meta หลบครับทุกคน meta ต่อไปเนี่ยเป็น meta หลบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เพิ่มค่าหลบไม่ว่าจะเป็น Def Rate จะเป็น evasion ดีทั้งหมดนะครับแต่ก็คือมันเป็น costume ที่ไว้ตั้งรับอ่ะมันเป็น costume ที่เอาไว้สลับนะครับหรือว่าโอเคแหละคุณไม่มีตังค์ที่จะแบบไปทำ critical damage อะไรพวกเนี้ย ใส่ EVA ไปได้นะครับหรือว่าใส่ Def Rate ไปได้แต่ถ้าให้เชียร์นะเชียร์ Def Rate นะครับ Def Rate มันติดง่ายกว่าทุกคนมันจะไม่เหมือนพวก EVA แล้วก็ถามว่าอ่ะไอพวกปฏิเสธ accuracy อะไรพวกนี้หรือว่าปฏิเสธ evasion เนี่ยได้ไหมมันได้ครับแต่ อันเนี้ยผมบอกก่อนว่ามันไม่ดี ignore evasion evasion ครับใช้กันแค่3ตัวอ่ะผมไม่เต็มที่เบเดอร์ ธนูนะครับแล้วก็ตัวของ FB อันนี้ ที่ใช้ได้ผลใน Nation War ส่วน monster เนี่ยแน่นอนมันมี EVA ครับ แต่มันไม่ค่อยจะมิดไหมทุกคนถ้าเกิดว่าคุณทำของดีๆอ่ะส่วนใหญ่คุณเจอบล็อกมากกว่ามิดอีกนะครับ เพราะฉะนั้น Ignore Evasion ครับก็เลยส่งผลค่อนข้างน้อยนะครับ แน่นอนครับปฏิเสธ Accuracy ครับเกี่ยวข้องกันกับตัวของ EVA เหมือนกันนะครับ ก็เอาไปใช้ใน Nation War เหมือนกันนะครับสำหรับตัวของใบนี้ถามว่าอ้าวไว้ใช้ยังไง ปฏิเสธ accuracy ครับมันคือปฏิเสธค่าแม่นยำแล้วค่าแม่นยำเนี่ยนะครับมีตัวละครที่มีค่า accuracy สูงจริงๆอ่ะน้อยมากมีแค่ธนูกับปืน นะครับนอกนั้น accu คุณจะต่ำคุณไปเช็คดูได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณไปเทียบกับธนูและปืนเนี่ยนะครับมันคนละเรื่องนะครับผม ignore accuracy เนี่ยตรงเนี้ยเห็นผลเหมือนกัน นะครับในการรับแต่นั่นแหละ อาชีพที่ใส่ ignore accuracy แล้วส่งผลนั่นคืออาชีพที่ทำค่า evasion ได้ เพราะ accuracy ส่งผลต่อค่า evasion นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ Blader FB และธนูเท่านั้นที่ทำได้นะครับ อาชีพอื่นไม่ก็เชียร์เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอาชีพอื่นจะทำ costume สายตั้งรับ แนะนำ Def Rate นะจ๊ะ ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ มาที่ costume ปีกขออยู่ที่ใบออฟเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนมันจะได้เห็นกันชัดๆหน่อย ใบออฟเนี่ยนะครับ ใน costume ปีกเนี่ย costume ปีกเนี่ย ยอดนิยมเลยมีแบบเดียวครับ คือการที่คุณจะออฟ penetration จะ3 pene จะ2 pene จะ1 pene แล้วแต่คุณ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการผสม คุณผสม penetration กับ critical damage ครับ นี่คืออย่างเดียวที่ costume ปีกมักจะทำ เสมอ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ออฟ2อย่างนี้ มันจะกลายเป็นของที่ มันจะต้องเลือก อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณออฟ amp แอดย้ำอีกทีหนึ่ง ออฟ amp เมื่อไหร่ มันต้องเลือกสาย จะเป็นดาบหรือจะเป็นเวท เพราะฉะนั้นขายต่อมันลำบากนะครับ ถามว่าเบากว่า cri ไหมแน่นอนมันเบากว่า cri อยู่แล้วครับ มันให้ค่าที่มันน้อยกว่า cri มันก็เลยเบากว่านะครับ ส่วนไอ้อย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยน่าออฟ ปฏิเสธ accuracy ครับ อธิบายไปเมื่อกี้น่าจะเข้าใจครับ Ignore Damage Reduction ครับ Damage Reduction คือหนึ่งใน stat end game ที่อ่อน ผมบอกนะ ถ้ามันเป็นต้นเกมมันดีมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น late game มันกากนะครับผม ตัดทิ้งไปซะทุกคน Accuracy ครับ อย่างที่บอกมี 2 อาชีพที่มีเยอะปืนกับธนู นะครับ แล้วไอตัวที่มีเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้นะครับ ส่วนไอคนที่มีน้อยเนี่ยเขาไปพึ่ง Attack Rate มากกว่า มาดันไอ้คูมันก็ไม่ค่อยได้อะไรนะครับ ก็ข้ามไปนะครับ อย่าไปสนใจมันนะครับ Damage Reduce ครับ เมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้น Def พลังป้องกันไม่ต้องพูดถึงครับ กากเหมือนเดิมนะครับHP นะครับ อันนี้ใช้ได้ ใช้ได้มันทำให้ถึกได้นะครับ เพราะว่าเวลาคุณเข้า Nation War เลือดมันคูณนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น costume ตั้งรับที่ดีนะครับ แต่ก็ มันเป็นรองอ่ะมันเป็นรองปฏิเสธให้ครูอ่ะ ทุกคนปฏิเสธให้ครูดูเป็น costume ตั้งรับที่ดีกว่า ประมาณนั้นนี่คือตัวของ option เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นสาย damage ไม่ penetration ก็ critical damage คุณเลือกแค่นี้นะครับส่วนถ้าเป็น epic นะครับถ้าเป็น epic เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ อยากจะจิ้มอยู่2อย่างนั่นก็คือตัวของ OM นะครับมีอยู่อันเดียวด้วยนะครับของแอดนี่แหละนะครับOM อันนี้ดีถามว่าเพราะอะไร เพราะมันคือ OM ไงทุกคน <laughs> มันได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสายเวทสายกายภาพซึ่งตรงเนี้ยคุณต้องดู stat คุณแล้วนะว่า balance มันดียัง เพราะถ้าเกิดว่ามันมีเรามีค่าใดค่าหนึ่งมากเกินไปผลรวมมันออกมันเบา นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณ balance มันได้อย่างเช่นคุณเล่นเป็น amp 1:2อย่างเช่น amp คุณ100 critical damage 200อะไรอย่างเงี้ยมันจะออกมาดูดีเพราะคุณอย่าลืมว่าคุณไม่รู้ว่าตัวละครที่คุณสู้ด้วยมีการ amp เท่าไหร่มีการ cri เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้มีการ cri มากคุณมีแต่ critical damage คุณก็ตีมันไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นการ balance คือตัวเลือกที่ดีนะครับบางคนเนี่ยเลือกที่จะ balance เป็นตัวของนามสกุลเป็น RM ซึ่งแอดก็ทำอย่างนั้นนะครับคุณจะเอาไปตัวของ RM ก็ได้นะครับแต่มันหายากทุกคนแอดเข้าใจได้ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นตัวของ critical damage นะครับอันนี้ก็เบเบกันอยู่แล้วนะครับติดคีแรง มันก็ใช้ได้เสมอนะครับส่วนที่เหลือ ไม่มี ที่เหลือไม่มี normal damage up ครับไม่จะเพิ่ม damage สูงขนาดนั้นอย่าไปทำครับเปลือง add damage ครับ มันเป็น stat ที่ดีครับเพราะมันไม่สวมเกราะแต่มันหาได้ยาก เพราะนั้นไม่ต้องไปทำครับ ignore damage reduction พูดไปแล้วครับกระจอก ประมาณนั้นส่วนฝั่งป้องกันมันก็เหลือแต่ HP อีกแล้วทุกคนเพราะนั้นเนี่ย costume ปีกอะจริงๆนะสำหรับตัวแอดนะเชียร์ว่าให้ทำเป็นตัวของ damage ไปเลยส่วนถ้าเกิดว่าใครจะทำป้องกันเนี่ยมันจะเหลือแค่ HP แล้วก็ใน off คุณก็ไปใส่ปฏิเสธให้ครูแค่นั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่จะทำนี่ก็คือตัวของ costume ทั้งหมดนะครับไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย costume มันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า คลับคล้ายคลับคาว่ามีนะแต่ว่าแอดจำรายละเอียดไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรขึ้นมาในอนาคตเราค่อยมายกคลิปนี้มาคุยกันอีกทีนึงนะครับแต่ณปัจจุบันตอนนี้ถ้าคุณจะทำ costume มันจะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมเป็นแรงใจให้มากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมนะฝากตุนมากระบอสของเราด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆฝาก ugphone ของเราไว้ด้วยละกันนะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ลงมานะครับก็เดี๋ยวทำคลิปให้เนาะอย่าลืมไปติดตามช่อง MR179 X Combo ด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะแข่ง PVP Battle นะครับประจำช่องของแอดเนี่ยก็สมัครกันมาได้นะครับสามารถสมัครกันได้ก่อนเลยแอดจะได้เห็นด้วยว่ามีคนสมัครกี่คนนะครับ วิธีการสมัครง่ายๆครับทุกคน ทักแชทเพจ นะครับบอกว่าผมจะเข้าร่วม PVP Battle ตัวละครชื่ออะไรแค่นั้นเลย นะครับแล้วเดี๋ยวผมจดชื่อไว้นะครับประมาณนี้เลยซึ่งของรางวัลเนี่ยเดี๋ยว ผมเคลียร์ให้แน่นอนผมมีของรางวัลให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับต่อให้ทีมงานไม่ได้ support เราผมก็มีของรางวัลให้นะครับแต่ตอนนี้กำลังคุยกับทีมงานอยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นสมัครไว้ได้ก่อนนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม